โดยองค์การสวนสัตว์ค่ะก็ได้ร่วมกับสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินค่ะได้มีการ เอ็ม โอ ยู พัฒนาระบบการแพทย์ฉุกเฉินในสวนสัตว์ยกระดับสู่มาตรฐานสากลค่ะ พิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการเพื่อพัฒนาหลักเกณฑ์แนวทางและมาตรการการจัดระบบการแพทย์ฉุกเฉินในองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ดังกล่าวนี้ค่ะจัดขึ้นที่ห้องประชุมศูนย์อนุรักษ์และทรัพยากรภาคตะวันออกสวนสัตว์เปิดเขาเขียวซึ่งอยู่ที่จังหวัดชลบุรีโดยนายอรรถพรศรีเหรัญผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยและเรืออากาศเอกอัจฉริยะแพงมาเลขาธิการสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติได้ให้ความร่วมมือในครั้งนี้ค่ะสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติหรือสพช.ได้ให้ความสำคัญด้านความปลอดภัยการกำกับดูแลนักท่องเที่ยวผู้เข้าชมผู้เกี่ยวข้องพร้อมสนับสนุนการดำเนินงานการแพทย์ฉุกเฉินโดยเฉพาะการแพทย์ฉุกเฉินการท่องเที่ยวในสวนสัตว์ที่ถือเป็นหนึ่งในกลไกที่สำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและพัฒนาประเทศค่ะที่จะทำให้บุคลากรขององค์การสวนสัตว์ได้ตระหนักถึงการเตรียมการป้องกันหากเกิดเหตุบาดเจ็บเจ็บป่วยฉุกเฉินและการตอบโต้เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินอย่างถูกต้องทันท่วงทีต่อยอดงานด้านแพทย์ฉุกเฉินเพื่อยกระดับการบริการทางแพทย์ฉุกเฉินให้เป็นไปตามมาตรฐานสากลต่อไปค่ะ สถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติถือว่าเป็นหน่วยงานที่มีบทบาทในการดูแลเรื่องการจัดระบบการแพทย์ฉุกเฉินได้เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการในองค์การสวนสัตว์อย่างปลอดภัยพร้อมส่งเสริมสนับสนุนให้ความร่วมมือในการพัฒนาหลักเกณฑ์แนวทางและมาตรฐานการจัดระบบการแพทย์ฉุกเฉินในองค์การสวนสัตว์รวมถึงการพัฒนาแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ทางวิชาการงานวิจัยการฝึกอบรมตลอดจนการส่งเสริมสนับสนุนพัฒนาศักยภาพบุคลากรทางการแพทย์และผู้ที่เกี่ยวข้องให้มีความรู้ทักษะในการดูแลผู้เจ็บป่วยผู้ฉุกเฉินเบื้องต้นที่อาจจะเกิดขึ้นได้ด้วยค่ะ